ครับมาพบพ้อกันเนาะครับเนาะ ต่อเนื่องครับ ยังเดินทาง อยู่บน ภูพานราชนิเวศน์คือเก่านะครับเนาะ มาเบิ่งตอนขาลงนะครับเด้อ ภูพานนี่ก็สิฝั่งภูพานขาลงก็สิติด กับจังหวัดสกลนครนะครับเนาะ ขาลงครับรับชมกันได้ครับเด้อ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางขาลงนะครับเนาะขาลงภูเขาของจังหวัดสกลนครภูพาน อยู่ บนภูพานนี่ก็ข้างบนก็จะเป็น อำเภอภูพานนะครับ ข้างบนนะครับเด้อ การเดินทางก็สิรถ ก็สิหลายแหน่จักหน่อยนะครับ เวลานี้ตอนนี้ก็สิราวๆ เกือบบ่าย 3 โมง 4 โมงแลงนี่ประมาณ 3 โมงครึ่งครับผม 15 นาฬิกา ครับ ขาลงเด้อครับเด้อ ขาลงก็จะเป็นทางโค้ง คอยลดระดับลงเรื่อยๆครับ เคยได้ยินบ่ครับที่เพิ่นว่า หม้องที่โค้ง หักศอกมากที่สุดคือ ปิงโค้งครับ ปิงโค้งนะครับ นี่นะครับมาถึงปิงโค้งนะครับเนี่ย ครับผม มาถึงโค้งปิงงู <laughs> โค้งปิงงูครับผม ครับ ปิงโค้งที่ว่า ครับผมโค้งครับแนวโค้งเลยครับ โค้งปิงงูเนาะเพิ่นว่า นะครับเด้อ ขาลงครับขาลงจาก อุทยานเขาภูพานนะครับเนี่ย ทางเทิงนี่ก็เป็นจุดชมวิว หม้องถ่ายรูป หม้องพัก แล้วก็มีหม้องขายอาหารนำนะครับเนี่ย ก่อนปีใหม่เพิ่นก็สิจัด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนำนะครับ ก็ใช้เส้นทางหม้องนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเด้อใส่เกียร์ต่ำลงมา ระมัดระวังพยายามทิ้งระยะห่างคันอื่นนำ เพราะหลายๆคันก็จ้อกันไปแล้วก็ตำดากกันนะครับเด้อชนตูดกัน ลางเที่ยมาก็มาพ้อ เคสเบาๆแหน่หนักแหน่ครับ ส่วนใหญ่เขาก็นิยมใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรครับ มันลัดครับมันตัดลงมาจังหวัดสกลนครเพื่อที่เดินทางไปจังหวัดนครพนมได้เลยครับผม ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ หากว่ามาเที่ยวก็ให้ บ่ชินเส้นทาง ให้ระมัดระวัง พยายาม ระยะห่างกัน หลายเติบครับเอาไว้เบรกนำเพราะการลงเขาอ่ะเวลาเบรกมันสิบ่ค่อยอยู่นะครับเด้อ ยิ่งเป็นหน้าฝนน่ะมันสิลื่น รถมันก็สิปัดนำครับ ตอนนี้เวลาก็สิ เกือบ 3:30 นะครับเด้อ รถเขาก็สิสัญจรขึ้นลง อยู่ตลอดครับ ผู้ใดชำนาญทางแหน่เพิ่นก็สิบ่ค่อยย้านปานใด แต่คนบ่เคยมาเนี่ยบ่กล้าขับลงเลยล่ะครับ เดินทางครับทางนะครับเด้อ โค้งแฮงครับ ครับผม เดินทางก็สิโค้งปานนี้เลยครับ ใส่ เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับเด้อ อันนี้ก็สิถ่าย ลง YouTube ให้เบิ่งครับผม ในช่อง เด่นชัยเกษตรพอกินนะครับเด้อ จะเดินทางกลับจาก ไปสอบสัมภาษณ์งานกันก็ได้เดินทางมานะ กลับบ้านครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงภูพานนะครับเนาะเขตอุทยานแห่งชาติครับ นี่ก็ให้รับชมเรื่อง ความอันตรายโค้งหลาย แล้วก็ ระมัดระวัง รถสวนทางกันนะครับเพราะว่ามันเป็นทางสวนเลน ค่อนข้างที่จะ แคบอยู่ครับ ริมทางก็เต็มไปด้วยป่าไม้ครับอุดมสมบูรณ์ครับบรรยากาศดี ครับ เราก็สิเดินทางมา ลงต่ำลงมาเรื่อยๆครับผม นี่ก็สถานีตำรวจครับสถานีตำรวจภูพาน แล้วก็มานี่ครับจุด ไฮไลท์เลยครับ ภูพานก็สิมีพระราชตำหนักภูพานนะครับเด้อเป็นสถานที่ พระราชฐานนะครับเด้อ ผู้ใด อยากเข้ามาเที่ยวชมความสวยงามก็มาติดต่อเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ ว่าหม้องใดเพิ่น อนุญาตหม้องใดเพิ่นบ่อนุญาตเนาะครับเนาะ ผมก็บ่เคยเข้าไปจักเทื่อดอก ก็มีแต่มาเที่ยวน้ำตก ยามหน้าฝนครับน้ำไหลจั่งซี้ก็สวยงามครับ บางหม้องก็ลื่นหัวแตกหัวแตนกันนะครับ มันก็มืดระมัดระวังครับเด้อ มาเที่ยวหน้าฝน หน้าหนาวก็สวยงามครับเขาสิจัดสถานที่ให้สวยงามครับ สำหรับช่วงนี้ก็สิบรรยากาศดีครับผมสำหรับ การมาเที่ยวเบิ่งสถานที่มาอุทยานมาพักแคมป์นะครับ ก็สิต่ำลงไปเรื่อยๆครับเดินทางลงไปเรื่อยๆก็ยังอีกโค้งหลายครับผม ครับ ทิวทัศน์ขอบทางก็สิ สวยงามครับเต็มไปด้วยป่าไม้ ต้นไม้บางเทื่อเราก็ บ่เคยเห็นว่า มันยังอยู่ต้นใหญ่ปานนี้มีต้นใหญ่ปานนี้อยู่บ่นะครับ มีหม้องนี้ครับที่เราพอได้รับชมแหน่ บ้านเราก็บ่มีต้นไม้ใหญ่แล้วครับ ครับคือสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งสำหรับทางเลือกเด้อครับเด้อ ปีใหม่นี่ บ่รู้จักสิไปเที่ยวไสถ้าเราสิมา เที่ยวก็หาแวะเที่ยวไอ้ อุทยานนะครับเด้ออุทยาน ภูพานราชนิเวศน์ครับผม มีหลายหม้องหลายพื้นที่ที่เพิ่นจัดให้เที่ยวเด้อครับ มีเตางอยมีหยังเนี่ย จังหวัดสกลนครเพิ่นมีหม้องเที่ยวหลายครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ในนะครับเด้อ ลิ้นพันกันแล้วล่ะ ลงมาก็ลงมาแบบ ค่อนข้างที่จะฟ้าวแหน่จักหน่อยครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ